มาสู่คำศัพท์เซตที่ 4 กันแล้วนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันอีก 10 คำที่เป็นคำศัพท์ของ Unit 2 ของวิชา BTEC นะคะ เอาละเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค คำแรกค่ะ responsibility responsibility นะคะ โอเค สะกดนะคะ R E S P O N S I B I L I T Y นะคะ responsibility นะคะ อย่าลืมมี s เบาๆตรงนี้ด้วยนะ res อย่างนี้นะคะ แปลว่าความรับผิดชอบนั่นเอง responsibility นะคะ โอเค เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ต่อไป application application นะคะ คำนี้น่าจะเคยเจอเนาะ มันเป็นคำเต็มของคำว่า apps นั่นแหละนะ แอปที่เราใช้กันเนี่ยนะ application แปลว่าการนำเอาไปใช้นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้อ้าวแล้วมันเกี่ยวกันยังไงกับไอ้แอปที่มันอยู่ในโทรศัพท์อ้าวก็แอปที่อยู่ในโทรศัพท์มันก็จะมีหน้าที่ของมันใช่ไหมคะว่าต้องใช้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยนั่นแหละเป็นคำว่า application นะคะ สะกดนะคะ A P P L I C A T I O N นะคะ application การนำไปใช้นั่นเองนะคะคำต่อไปคำนี้น่าจะคุ้นเคยกันดี scoring scoring นะคะ แปลว่าการให้คะแนนนั่นเองนะคะ สะกด S C O R I E เอ้ย I N G นะ อ่านผิดโทษที scoring นะคะ แปลว่าการให้คะแนน จริงๆคำว่าคะแนนเฉยๆ ก็คือคำว่า score นั่นเองนะคะ สะกด S C O R E score นะคะ แปลว่าคะแนนเนาะ ต่อไปนะคะคำนี้นะคะ อ่านตามครู designated designated นะคะ โอเค สะกดนะคะ D E S I G N A T E D นะคะ designated นะคะ โอเค แปลว่าที่ได้กำหนดเอาไว้นั่นเองนะคะคำว่า designate แปลว่ากำหนดนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปคำนี้ค่ะ require require อย่างนี้นะคะ แปลว่าต้องการนะคะ เป็นคำกริยานั่นเองนะคะ สะกด R E Q U I R E นะคะ โอเค re R E re เนาะ Q U เนี่ยเท่ากับตัวคอควายนะคะ ส่วนคำว่าส่วน I R E เนี่ยอ่านว่า er อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะออกเสียงเป็น ire อย่างนี้เนาะ choir I R E นะคะ ออกเป็น ire อย่างนี้ก็เป็นออกเสียงว่า choir นั่นเอง พูดซ้ำทำไมเนี่ยอ่ะโอเค อ่านว่า require เนาะไม่ใช่ require เฉยๆ ไม่ ควายนะ ต้องมี เออด้วยนะ require อย่างนี้นะคะ <laughs> อ่ะ ต่อไป method method นะคะ แปลว่าวิธีการนะคะ method T สะกด M E T H O D เนาะ โอเค method นะคะ ตัว th นะ ครูออกสอนออกเสียงตัว th ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ในเซตที่ 3 นะ เพราะฉะนั้นไปดูวิธีการออกเสียงกัน ส่วน od ตรงนี้เนี่ยออกเสียงเป็นสระเอิดอย่างนี้นะ ออกเสียงเอิดไม่ได้ออกเสียงเป็นออดอย่างนี้นะ ออกเสียงเอิดนะคะ method นะคะ วิธีการนั่นเอง คำต่อไปค่ะ discipline discipline นะคะ สะกดนะคะ D I S C I P L I N E นะคะ discipline นะคะ แปลว่าการฝึกฝนระเบียบวินัยนะคะ การฝึกฝนหรือระเบียบวินัยก็ได้นะ แปลได้ 2 อย่างพูดง่ายๆนะคะ discipline นั่นเอง ตัว s ตรงนี้นะ ออกเสียง s เบาๆด้วย dis อย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะคำนี้โอ s มาเพียบเลยอ่านตามครูก่อนนะ assess assess นะคะ assess แปลว่าประเมินนะคะ ประเมินก็คือดูว่าดีไม่ดีเก่งไม่เก่ง มีอะไรที่ต้องทำเพิ่มเติมตรงไหนที่ดีแล้วอะไรเงี้ยนะเขาเรียกว่าประเมินนะ assess สะกดนะคะ A S S E S S จำง่ายมากเลย assess นะคะ ออกเสียง s s ทีหนึ่งแล้วก็ sess ก็ s อีกทีหนึ่งนะคะ assess นั่นเองนะ ต่อไปคำนี้ค่ะ victory victory นะคะ สะกด V I C T O R Y นะคะ victory แปลว่าชัยชนะนั่นเอง คำนี้นะคะเราจะไม่อ่านว่า victory นะอันนี้มันก็มี to ทำไมไม่อ่านทอหรือ to อ่ะในที่นี้ก็คือจะบอกว่าเขาไม่อ่านก็ไม่ต้องอ่านนะคะ เอาตามที่เขาพูดกันนั่นแหละนะ เอาตามที่ครูฝรั่งเขาพูดกัน เขาก็พูดว่า victory นะคะ ไม่ได้พูดว่า victory อย่างนี้นะ อ่านว่า victory นะคะคำสุดท้ายกันค่ะ คำนี้นะคะ อ่านตามครู judge judge นะคะ judge นะแปลว่าตัดสินนะคะ หรือกรรมการก็ได้ แปลว่าตัดสินนั่นแหละนะ ผู้ตัดสินก็ได้นะคะ judge นั่นเองนะ ตัว je ที่ลงท้ายเนี่ยออกเสียงเหมือน j เบาๆนะคะ j อย่างนี้นะ ก็คือ judge แล้วก็ j อย่างนี้นะคะ judge นะ แปลว่าตัดสินนั่นเองค่ะอ่ะได้อีก 10 คำแล้ว มาทบทวนกันดีกว่า มีคำว่าอะไรบ้างนะคะคำแรกค่ะ responsibility responsibility นะคะ application application scoring scoring designated designated require require method method discipline discipline assess assess victory victory judge judge โอเคค่ะ ครบ 10 คำแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ